ครับในช่วงนี้เป็นการที่ว่าทางชุมชนน้อยเราผู้สนามชัยพร้อมด้วยทาง
พนมมือไหมจ๊ะ
เทศบาลเนาะครับได้ร่วมกันทำพิธีในวัน
พนมมือจากไรเลยจ้ะพนมมือด้วยจ้ะ
รำลึก เป็นเมื่อวันรำลึกถึง เป็นวันเกิดหรือว่าเป็นวันประสูติของ พระสังฆราชเนาะใน สิบสองรอบในสิบสองแปดเป็นเก้าสิบหก ครับนี่ก็คือ ชุมชนเฮาพร้อมด้วยทางตำบล มีกะโดยการนำของท่านนายกประมวลคุณอาสาพร้อมด้วยคณะเนาะครับที่มาประกอบพิธี อยู่ที่ อาคาร วัดบ้านเราของผู้สนามชัยของเฮาในวันนี้ ครับขอบคุณครับพี่น้องหลายๆนะครับที่ เบิ่งติดตามพร้อมด้วย เข้ามาร่วมพิธีในที่นี้ครับใส่คำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ